ความรักของคนบ้า บทนำ ในช่วงแรก จะว่าไปแล้วผมมีเรื่องจะสารภาพกับพวกคุณว่า เรื่องราวต่อไปนี้ได้เขียนมาจากอารมณ์ของความบ้า แต่หลังจากคิดไปคิดมาหลายรอบ ผมก็เริ่มคิดได้ว่า ควรจะชี้แจงในมุมมองใหม่ ว่าเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ได้เกิดจากความบ้า แม้ว่าตัวของผมอยากจะบ้าให้ขาดใจตายทั้งเป็นไปเลยก็ตาม ผมไม่รู้ว่าตัวเองบ้าจริงหรือไม่ เป็นบ้าเพียงการบ้าแบบเล่นเย็นใจ หรือบ้าแบบไม่รู้ตัวเท่านั้น ช่างเถอะ เรื่องนั้นไม่สำคัญ บ้าก็บ้า ไม่บ้าก็คือบ้า แต่ที่แน่ๆ ผมต้องเขียนบันทึกฉบับนี้ให้จบ โดยพยายามแอบหลบสายตาพวกคุณหมอและพยาบาลทั้งหลาย ด้วยหัวใจเต้นแรง คนพวกนั้นไม่ได้พยายามทำอะไรมากไปกว่า จับบรรดาคนไข้เข้าไปในห้องลับดับจิต เพื่อปักเข็มฉีดยาบ้าบอลงไปใต้ผิวกายเท่านั้น ผมเองก็เคยโดนบ่อยจนชิน ผลของมันทำให้นอนหลับไปกับภาพฝันร้ายเกินจริงจนน่ากลัว แล้วผมเริ่มรู้สึกครั้งแรกว่า ตัวเองทะลึ่งมาอยู่ผิดที่ผิดทาง มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ผมไม่ได้คิดและทำอะไรมากไปกว่า การเข้าถึงจิตวิญญาณ โดยไม่ได้ร้องขอ หมายถึงผมเริ่มเข้าใจถึงการมีชีวิตจิตใจของสิ่งแวดล้อมรายรอบตัว ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ ล้วนมีชีวิตจิตใจในรูปแบบของตัวเอง ฟังดูบ้าดีไหมล่ะ เหตุผลวิปริตผิดแบบของคนเราต่างหาก ที่ดึงม่านดำมืดลงมากั้นกลางกันอย่างรู้ นั่นเป็นก้าวแรกที่ผมเริ่มทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อสังคม และเริ่มไม่แน่ใจในมนุษยชาติ เวลาฟังข่าวหรือดูทีวี ผมมักเห็นปีศาจร้าย แสยะแยกเขี้ยวมุ่งร้ายในรอยยิ้ม ภายใต้หน้ากากของผู้เสียสละเพื่อมวลชน เราเริ่มคำถามและคำตอบง่ายๆกันดีกว่า ทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่นะหรือ อ๋อ ก็เพราะไอ้พวกข้างนอกไม่ยอมรับอัจฉริยภาพในการเปิดพรมแดนใหม่ แห่งการรับรู้ของผมยังไงล่ะครับ คนเราก็แปลก พอมีอะไรแตกต่างจากความรู้ หรือประสบการณ์พื้นฐานสามัญประจำบ้านของตนเอง ก็มักจะไม่ค่อยยอมรับ และพยายามผลักดันให้กลายเป็นสิ่งแปลกแยกนอกกรอบ หมายถึง ถ้าหากคุณทำอะไรผิดแผกแตกต่างจากสังคม คุณจะเห็นตาประทับดับจิตพิพากษาว่า คุณแปลกแยกบ้าประสาท ฟาดเปรี้ยงลงจากฟากฟ้า แบบประทับใจไม่รู้ลืม ขออภัยที่พร่ำมากเกินไป ทั้งที่ประเด็นสำคัญยังไม่พูดถึงเลย ถึงไหนแล้วนะ อ้อ ถึงที่ว่าทำไมผมเข้ามาอยู่ในที่นี้ ปีที่แล้วอากาศร้อนและแห้งแล้ง แดดใจร้อนเผาเหล่าไม้เหี่ยวเฉาโรยรา จนแทบจะได้ยินเสียงกรีดร้องครวญครางของเหล่าพันธุ์พฤกษา ช่วงเวลานั้นเองเป็นจุดเริ่มต้นในการมีสัมผัสพิเศษ บางครั้งผมเริ่มได้ยินเสียงต้นไม้บ่น รับรู้ว่าต้นกระถินริมรั้ว ปรับทุกข์เรื่องอากาศร้อนอยู่กับเถาตำลึง นั่นไงว่าแล้ว มาถึงตรงนี้คุณเองก็เริ่มคิดว่าเป็นอาการของโรคประสาทแล้วละสิ ก็น่าเห็นใจกับคนที่คุ้นเคยอยู่กับการสื่อสารขั้นต่ำ ซึ่งหมายถึงการใช้ภาษาพูดภาษาเขียนที่พวกเราใช้กัน บางครั้งเราจะพบว่ามันไม่พอเพียงในการบอกเล่าหรืออธิบายบางอย่างให้คนอื่นได้รับรู้ ทำให้สภาวะความรู้ขั้นสูง เช่นการหยั่งรู้ การนิพพานหรือบรรลุโสดาบัน กลายเป็นสิ่งยากยิ่งต่อการเข้าใจ คงไม่ต่างจากความลำบากของนักวิทยาศาสตร์ ที่พยายามอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีทวิภาคของแสง หรือทฤษฎีควอนตัมให้คนทั่วไปฟัง แต่เชื่อเถอะ คุณไม่ต้องคิดอะไรมาก หรือพยายามหาคำตอบ มีบางเรื่องผมว่าคุณเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน พวกพืชมีภาษาและมิติพิเศษในการสื่อสาร พวกสัตว์ก็เช่นกัน เสียดายว่าผมยังไม่สามารถเข้าถึงภาษาของพวกสัตว์ได้ ดังนั้นจึงยังไม่เคยได้ยินไอ้ด่างหมาหน้าบ้าน กล่าวสวัสดีทักทาย หรือได้ยินจิ้งจกข้างฝา สุมหัวกันข้างบนเพดานนินทาตุ๊กแก น้องพืชทั้งหลายบางครั้งพวกเขาพูดถึงการเมือง เรื่องราวความเป็นไปทางโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทุกครั้งที่ได้ฟังล้วนทำให้อัศจรรย์ใจเหลือเกิน พวกเขาเป็นพืช เดินไม่ได้ แต่ความรู้ต่างๆรับรู้มาจากไหนกัน คุณว่าน่าแปลกไหมล่ะ ใช่ ผมเริ่มสื่อสารกับต้นไม้บางชนิดได้ บางเวลาได้ ย้ำว่าบางชนิดบางเวลานะครับ และไม่สามารถกำหนดบังคับได้เสียด้วย บางวันผมก็ไม่ได้ยินพวกเขาพูดคุยกันเลย พวกพืชเองก็คงเลือกคนที่พวกเขาจะสื่อสารได้เหมือนกัน เหมือนเราเลือกฟังสถานีวิทยุโทรทัศน์นั่นเอง ถ้าเลือกฟังรายการและเลือกเวลาไม่ได้ คงประสาทกินตายเป็นแน่แท้ คุณลองนึกดูว่า ถ้าคุณรับวิทยุทุกสถานี รายการโทรทัศน์ทุกช่อง ระดมยิงเข้ามาให้คุณได้ยินได้ฟังพร้อมกันจะเป็นอย่างไร คุณอยากนอนหลับ แต่สถานีข่าวยามดึกสนั่นลั่นหู จะหลับลงไหม ลองนึกดูเล่นๆก็ได้ครับ สนุกดีแบบบ้าๆเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าถ้าคุณเจอแบบนั้นคงทนไม่ได้นานหรอก รับรองว่าคุณต้องบ้าก่อนวัยอันควรแน่นอน ระบบการรับรู้จึงต้องมีการเลือกตามความเหมาะสม ฟังดูบ้าขึ้นมาพอชื่นใจแล้วใช่ไหม การสื่อสารพูดคุยของพวกเรา หมายถึงผมและพืช เป็นไปด้วยดีมากขึ้น ในขณะผมเริ่มรู้สึกว่าพูดจากับมนุษย์ด้วยกัน เริ่มไม่ค่อยเข้าใจ ทั้งที่ใช้ภาษาเดียวกันแท้ๆ เรียกว่าเริ่มพูดภาษาคนกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็ว่าได้ แน่นอนว่าผู้คนละแวกบ้าน เริ่มมองด้วยสายตาชอบกล เมื่อเห็นผมนั่งคุยปรับทุกข์อยู่กับเหล่าต้นไม้ใบหญ้าข้างรั้ว หรือทักทายต้นสนหน้าบ้าน หรือหลายครั้งต้องออกไปรับฟังเสียงบ่นของพืชริมรั้ว ฟังแล้วน่าเศร้าเหลือเกิน กับการถูกกระทำย่ำยี เพียงเพราะเกิดมาเป็นพืช แต่สาเหตุแท้จริงในการถูกส่งมาอยู่ที่นี่ ที่นี่ก็หมายถึงสถาบันวิเคราะห์รักษาโรคทางจิต ที่ผมถูกรับเชิญให้เข้ามาพักอาศัยแบบไม่เต็มใจ ย่อมมีที่มาที่ไป วันศุกร์ปลายเดือนที่แล้ว มีการประชุมพนักงานของบริษัท ผมได้ยินเสียงร้องอย่างตื่นตกใจและเจ็บปวด ท่ามกลางเสียงกราดเกรี้ยวร้ายกาจของเครื่องจักรมรณะ เสียงของมันเซ็งแซ่ระงมในความรู้สึก ผมกระโจนพรวดตะกายข้ามหัวเพื่อนและเจ้านายทั้งหลายแบบไม่สนใจใคร เผ่นลงไปสนามหญ้าหน้าตึก มีเรื่องร้ายแรงอย่างแน่นอน พระเจ้าช่วยด้วยเถิด เจ้าคนงานแสนใจร้าย กำลังใช้เครื่องจักรกลมรณะ ทรงอานุภาพร้ายแรง เครื่องตัดหญ้านรกแตก กำลังทำงานสนั่นหวั่นไหวอย่างไม่แคร์ผู้ใด ตัดทำลายบรรดาน้องหญ้าไร้ทางสู้อย่างเมามัน เอาเป็นเอาตาย เสียงกระหึ่มของอาวุธประไลกัน นั่นไม่อาจกลบเสียงอ้อนวอนขอชีวิตของบรรดาหญ้าเคราะห์ร้ายทั้งหลายได้ ชิ้นส่วนเศษใบไม้ใบหญ้า ปลิดปลิวกระเด็นกระจัดกระจายเวียนว่อนอย่างน่าสยดสยอง สำหรับผมแล้ว มันคือการสังหารหมู่ในพื้นที่สังหาร คิลลิ่งฟิลด์แผ่นดินของใคร น้องหญ้าเหล่านั้นผิดตรงไหน บรรพบุรุษของพวกเขาเคยอยู่อาศัยมาก่อน มนุษย์ต่างหากบุกรุกมาตอนหลัง แล้วมาประกาศตัวถือกรรมสิทธิ์พื้นที่ ไอ้ฆาตกรโหด ผมร้องอย่างโกรธแค้น ไม่สนใจใครอีกต่อไป เพราะทนไม่ได้กับการสังหารหมู่ ตรงเข้าไปคว่ำเครื่องตัดหญ้าด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมด กระชากคอเสื้อคนงานตัวอันตราย เขย่าไปมา พลางตะโกนใส่ข้างหูของมันสุดเสียง บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าใครจ้างแก ใครอยู่เบื้องหลังแก ไอ้พวกฆาตกรโรคจิต จ้างอะไรกันครับ คนงานชะตาซวยละล่ำละลักอย่างตกใจ ขณะถูกจับคอเสื้อเขย่าจนหัวสั่นหัวคลอน หนอย ยังมีหน้ามาย้อนถามแบบไม่รู้ไม่ชี้อีก สมแล้วกับเป็นฆาตกรมืออาชีพ ขนาดหลักฐานชัดเจนยังมาทำหน้าตาขโมยไม่รู้เรื่อง บอกมาว่าใครจ้างแกมาฆ่าทำลายล้างเผ่าพันธุ์หญ้าที่น่าสงสารพวกนี้ บอกมาไม่งั้นแกตาย หัวหน้าไงครับ ท่านสั่งให้ผมทำ นักฆ่าหญ้าต่อเนื่องสีหน้าอาการแตกตื่น ลนลานสารภาพปากสั่นงันงก ในที่สุดมันก็เปิดเผยผู้บงการอยู่เบื้องหลัง พวกคนใหญ่คนโตมักใช้อำนาจเผด็จการแบบนี้นี่เอง น้องย่าเขาก็อยู่ของเขาดีๆ ไม่เคยทำร้ายใคร ยังสั่งฆ่าได้ วิธีการสอบสวนที่ผมจดจำมาจากบทบาทของตำรวจทางทีวี ยังไม่หายไปจากหัวสมอง ต้องลองใช้บ้าง ผลักไอ้ฆาตกรใจโหดลงก้นจ้ำเบ้า พลางชี้หน้าตะคอก แกมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะคำพูดของแกอาจใช้เป็นพยานในชั้นศาล ถ้าแกยังทำลายล้างเผ่าพันธุ์หญ้าต่อไป ฉันฆ่าตัดตอนแกแน่ จำไว้ กลับตัวกลับใจใหม่ซะ ความจริงผมไม่อยากจัดการกับพวกตัวเล็กตัวน้อยหรอก จะต้องจัดการกับบอสใหญ่ ผู้อยู่เบื้องหลังเลยดีกว่า พอคิดได้ก็วิ่งตรงไปยังห้องทำงานของหัวหน้างานอย่างโกรธแค้น ราวพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำ ท่ามกลางสายตาหลายคนหวาดผวา เมื่อสบตากับพายุที่กำลังรุนแรง และแล้วพายุแห่งความพิโรธ ก็ทำลายล้างห้องทำงานของหัวหน้ากระจุยกระจาย ขณะที่เลขาหน้าห้อง เผ่นหนีกระเจิดกระเจิงแบบไม่เห็นหัว พนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทหลายคน ช่วยกันลากผมออกมาก่อนบอสใหญ่จะมีอาการสติแตก ขวัญหนีดีฝ่อไปกับการอาละวาดของพายุ ผมเห็นความหวาดกลัวปรากฏในสายตาของบอสใหญ่ คงเพราะไม่เคยเจอใครบ้าขนาดนี้ หลังจากนั้นได้ข่าวว่า แกลางานพักร้อนไปนอนเล่นเย็นใจในโรงพยาบาลหลายวัน จากเหตุการณ์ถูกบุกถล่มห้องทำงาน จนทำให้แกเป็นคนประสาทเสียไปเลย ความจริงผมไม่ได้กะจะฆ่าให้ตายหรอก เพียงแต่สั่งสอนเล็กน้อยพอเป็นกระใส พอหอมปากหอมคอเท่านั้น แหมผมใช่ว่าจะใจร้ายไส้ระกำอะไร ผมไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงสักนิด แค่การออกหมัดชุดเข้าไปเพียงเล็กน้อยร้อยกว่าหมัด เพื่อเตือนสติดีชั่วของหัวหน้า แน่ใจว่าแกสำนึกผิดอย่างแน่นอน เพราะเห็นลงไปนอนราบคาบแก้วกับพื้นเป็นเวลานาน ไม่โต้เถียงเลยสักคำ หัวใจละเอียดอ่อนเต็มไปด้วยความรักและสันติภาพของผมนั่นเอง เป็นสิ่งฉุดรั้งดึงให้หลุดพ้นจากการกลายเป็นฆาตกรในวันนั้น แต่อย่างไรก็ตาม พวกมันก็พากันส่งผมมายังสถาบันวิเคราะห์โรคทางจิต และยัดข้อหาคนบ้าให้ผมอย่างหน้าตาเฉย นี่ละคือเหตุผลที่ผมจงเกลียดจงชังคนใหญ่คนโตเหลือเกิน ทำมาเป็นตัดสินความบ้าของคนอื่น ที่ตัวเองไม่สนใจ นั่นละจุดเริ่มต้นความรักของคนบ้า